ดี18 ปีขึ้นไป การแนะนำรับชมนะครับการแนะนำ
นะครับ
สวัสดีครับ
กับเซียนเบสอยู่แล้วนะครับ
พบกับเซียนคารินนะฮะ
ดูเห็นอะไรไหมครับ FC ทั้งหลาย เห็นอะไรไหมครับ
ครับเห็นอะไรไหมฮะ
นี่ครับ ดูครับ ครูก็ดูด้วยนะครับ
นี่นะฮะ
ดูนะครับ ตัดทำไมไม่รู้นะครับ
นี่นะครับ ถ้าครูคนไหนเขาถือกรรไกรมาตัดก็โดนนะฮะ
FC ทั้งหลายครับ ดูไว้นะครับ ผมจะไม่ลงคลิปจนกว่าผมจะยาวนะครับ ดูไว้ครับ แล้วก็มาถึงแล้วนะครับ FC ทั้งหลาย ตอนนี้ผมหิวมากครับ ผมอยากหาผลไม้ครับ โอ้ยเจอแล้วครับ เอามา อุ้ย ผมเจอผลไม้นะครับ องุ่นป่านะครับ องุ่นป่ากับมะม่วงป่านะครับ ดูนะครับ ผมจะชิมให้ดู ก็แถมน้ำจิ้มผมด้วยนะครับ ดูครับ ดูครับ
เอ้
ครับผม
ลำละ
พอแล้วครับอย่าทายไงมาก
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว
ถ้าผู้ติดตามผมถึง100 คน ผมจะกระโดดน้ำบ่อนี้ครับ ผมพูดจริง อย่าลืมติดตามนะครับ
ตัวเหลือว่าแจงกว่า ผมอ่ะ